ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel
สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับมื้อนี้เฮาสิมาตำตีนไก่เนาะพี่น้องนี่ตีนไก่ยั่วๆเลยโอเคพี่น้องเฮามาเริ่มต้นกันเลยเนาะขั้นแรกเฮาก็ใส่พริกแห้งพริกสดกระเทียมใส่ชูรสนิดนึงค่อยโขลกจังบ่นี่เฮาก็ใส่ผงชูรสนิดนึงเนาะเอ่อครับจังบ่ให้พริกกระเด็นพี่น้องโขลกพริกให้ละเอียดเลยครับเบิ่งวัตถุดิบของเขาเนาะมีถั่วฝักยาวมีเส้นขนมจีนเส้นมะละกอมะนาวมะเขือเทศน้ำตาลปิ๊บนิดนึงครับพี่น้องแล้วก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลาชูรสแล้วก็มีตีนไก่หมูยอนะพี่น้องเอียดก่อนเนาะพี่น้องเนาะที่มาทำการปรุงรส
ใส่นิดหน่อยโขลกน้ำตาลก่อน
โอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงแล้วบัดนี้เนาะ
มะนาว
โอเคพี่น้องขั้นตอนต่อไปก็โขลกพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวมะนาวเข้าไปสองสองชิ้นสองสองชิ้นเนาะแล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่ถั่วฝักยาวให้พี่น้องใส่เข้าไปจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าพี่น้องน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเขาจะใส่น้ำปลาร้าสองบริษัทใส่เข้าไปเลยโอเคพี่น้องใส่เครื่องปรุงแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะคลุกเข้าเครื่องแล้วก็เอาเส้นมะละกอใส่เข้าไปเลยพี่น้องเส้นมะละกอเสร็จแล้วก็เอาผักหอมรวมใส่เข้าไปพี่น้องใส่แล้วก็คลุกอีกครั้งหนึ่งว้าวหน้าตาก็จะออกประมาณนี้เลยพี่น้อง เราก็เอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้คือ ตีนไก่ หมูยอ ใส่เข้าไปเลยโอ้ ใส่กระมังดีกว่ามั้ง เต็มคาราเบล
ใส่หมอเนาะ
เราต้องเปลี่ยนแล้วพี่น้องเอามาใส่หม้อดีกว่า ได้คลุกเครื่อง ว้าวใส่แบบนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน หลังจากนั้นเราก็เอา เส้นขนมจีนใส่เข้าไป เส้นขนมจีนลงไปเลยพี่น้องคลุกให้มันเข้าเครื่องเนาะ โอเค
คนเฮ็ดน้ำลายแตก
เรามาดูตอนเทใส่ถาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สวยงามมาก
เต็มคาราเบล
น่ากินวะพี่น้อง ชูสี่นิ้วสิโอ้โห เต็มตรีน พี่น้องตีนใหญ่ๆอวบๆยั่วๆ
จบคลิปเลย
โอเคพี่น้องก็ ขอตัวไปกินก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบครับสวัสดีครับ